สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งจะเกิดพร้อมกันในวันที่ 25 มกราคม ปี 2566 ค่ะ ดาวที่จะพูดถึงนั่นก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุค่ะ ทั้งสองดาวนี้จะทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในเวลาที่สมัยได้กล่าวไปนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าเมื่อมีการโคจรพร้อมกันถึง2ดาวแบบนี้ จะส่งอิทธิพลในด้านดีและด้านเสีย ด้านที่ต้องระมัดระวังต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันในครั้งนี้ จะมีเรื่องใดที่คุณจะต้องระมัดระวังและมีข่าวดีในด้านใดบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ในบ้านของดาวพระราหูตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ ต้องขออธิบายดาวพระศุกร์ก่อน ดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านของดาวพระราหูนั่นคือมาอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตา ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหอิทธิพลทางด้านการเงินโดดเด่นมากๆนะคะ ดีมากๆในเรื่องของการเงินการเงินคุณจะคล่องตัวมากมีรายรับมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามา ดาวพระศุกร์อีกภพเรือนหนึ่งคือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในเรือนลาภะใครโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดนะคะว่าง่ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ คือดวงของชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้เป็นไปในมุมที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีตลอดทุกวัน เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ยังคงมีอยู่ เพราะดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูสองดาวนี้เป็นดาวแห่งความลุ่มหลง เป็นดาวแห่งความมัวเมา เป็นดาวแห่งการหลงเชื่อคารมหลงเชื่อคำพูดคนง่ายๆนะ แล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน มาอยู่ในเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนโชคลาภซึ่งหมายถึงความสำเร็จหมายถึงเงินก้อนโต หมายถึงโชคลาภวาสนา ชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้นะคะเพราะคุณเกิดความโลภมากนั่นเองต้องขอพูดกันตามตรงแบบนี้เลยอาจจะมีบางคนนะคะมาบอกคุณว่าอ้าวลงทุนตรงนี้นะใช้เงินลงทุนหลักพันแต่ได้กำไรเนี่ยหลักหมื่นนะร่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาชักชวนมีคนมาจ้องเอาเงินคุณมีคนมาหลอกคุณไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพเครือข่ายทางออนไลน์ต่างๆนานาต้องระมัดระวังให้ดีนะคะบางครั้งชาวลัคนาราศีเมษก็เกิดความโลภแล้วก็เลยลุ่มหลงหลงเชื่อคารมหลงเชื่อคำพูดของคนได้ง่ายหรือเป็นช่วงที่คุณจะเอาใจไปผูกพันไปผูกติดกับคนบางคนมากจนเกินไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของเงินทองอยู่แล้วเนี่ยนะคะเป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุขเมื่อมาอยู่ในเรือนลาภะแน่นอนว่าคุณหยิบจับทำสิ่งใดมันมีเกณฑ์สำเร็จค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในมุมที่ดีนะคะการเงินการทองก็ดีการงานก็ดีคือหลายๆด้านของชาวลัคนาราศีเมษมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความก้าวหน้าและมันเป็นความก้าวหน้าที่เป็นไปอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเป็นไปอย่างมั่นคงด้วยทีเดียวนะคะแต่ในจังหวะหนึ่งนะชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเมื่อเราทำได้เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราลองทำให้ใหญ่ขึ้นเราลองทำให้มากขึ้นนะนั่นก็หมายถึงการจับปลาหลายมือเนี่ยหมายถึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษว่าเราทำอะไรเราต้องรู้จักประมาณตนนะคะอันนั้นก็ทำได้อันนี้ก็ทำดีลองทำทุกอย่างพร้อมๆกันเลยอาจจะทำให้งานที่คุณทำมันเกิดการพังหรือเสียหายได้อาจจะทำให้ลูกค้าที่เขาเคยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณพอคุณหยิบจับงานหลายอย่างคุณไม่มีเวลาเอาใจใส่เขาเขาอาจจะห่างหายไปจากคุณก็ได้สมัยถึงอยากจะมาเตือนกันนะคะว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูแบบนี้ความโลภมันเกิดขึ้นง่ายนะคะอารมณ์ความต้องการมันครอบงำค่อนข้างมากและมันก็จะทำให้คุณอาจจะเสียผลประโยชน์บางอย่างไปก็ได้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆให้มันเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะส่วนดาวพระเกตุก็โคจรเข้าเรือนปัตตนินะคะตรงนี้ต้องบอกต้องเตือนกันก่อนเลยสำหรับท่านใดที่มีคู่มีคนรักแต่ยังไม่พร้อมมีบุตรมีลูกต้องระมัดระวังการ มีบุตรมีลูกแบบที่คุณยังไม่พร้อมหรือไม่ได้ตั้งใจการท้องก่อนแต่งนั่นเองถ้าว่ากันไปตรงๆนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของข่าวเช้าต่างๆนานานะคะชาวลัคนาราศีเมษต้องดูให้ดีในเรื่องนี้นะแต่ถ้าเป็นมุมที่ดีเนี่ยจะมีเพศตรงข้ามเข้ามา support เข้ามาสนับสนุนให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อคุณเป็นอย่างดีแต่ถ้าในมุมที่ต้องระมัดระวัง คนโสดไปไหนกับใคร2ต่อ2ต้องระมัดระวังนะคะอย่าไปในที่ที่เปลี่ยวอย่าไปในที่อบายมุขอาจจะมีคนมาทำไม่ดีไม่ร้ายมาลวนลามอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปส่วนใครที่มีคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่3เข้ามาเพราะว่าในช่วงนี้เสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์ล้นหลามมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษใครๆก็สนใจตัวคุณใครๆก็สนใจคู่ของคุณเขาไม่ได้สนนะว่าคุณมีคู่หรือไม่มีคู่นะคะเขาชอบปุ๊บเขาเข้ามาจีบถ้าคุณไม่หนักแน่นพอคุณอาจจะมีการเล่นด้วยหรือพูดคุยกับเขาหรือสานสัมพันธ์กับเขามันก็ทำให้ความสัมพันธ์เดิมๆของคุณพังหรือเสียหายไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้จิตใจต้องหนักแน่นและมั่นคงให้มากนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดจาหลอกลวงนะคนที่มาจีบอาจจะพูดว่าเขาโสดเขาไม่ได้มีใครหรือถ้าเขาบอกว่าเขามีใครเขาก็บอกว่าเขาอาจจะกำลังเลิกรากันระหองระแหงห่างกันอยู่แล้วคุณหลงเชื่อคำเหล่านั้นคุณอาจจะไปเป็นมือที่3โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เตือนกันไว้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอีกประการหนึ่งค่ะชาวเมษนะคะต้องดูให้ดีนะช่วงนี้กามอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้จะมีความต้องการทางเพศสูงขึ้นนะคะใครที่มีคู่มีแฟนถ้ารักกันดีก็จะตัวติดแฟนมากขึ้นอยากเจอแฟนมากขึ้นนะคะมีในเรื่องของเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีคู่มีแฟนเนี่ยก็อย่าไปหาลวนลามหรือว่าอนาจารใครนี่ต้องเตือนไว้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ